ค่ะ เจ้า เจ้า โอ้ โอ้ หนอ ยายโมเอ้ย ยายโมយ៉ាងអាធំអើយ ជួយចូលមកឲ្យដល់គ្រប់គ្រប់គ្នាណ តែធ្វើឯងហើយនោះណា អូ อ่ะ โอ้ อ่ะ เบอร์ 5 ก็ไม่ยอมเด้อ ยายโมเอ้ย ยายโมពីខាងលិចខាងកើតណ យាយមកពីស្រុកបានស្អីណ មកហើយ អូ យាយពីកងែមណ ណានស្អីទេណ អូ យាយស្រុករวมខ្លាំងម្ល៉េះនោះណា អូ ធំណាស់ ធំណាស់ ពេញរូបពេញអង្គហើយ เชิบ เชิบ อ่ะ เบอร์ 1 ก็ยายโคโยตี้មកហើយណ เชิบ เบอร์ 11 ก็ไม่ยอมเด้อ นี่ประยุทธ์เข้านะคะ ประยุทธ์ចូលហើយណ ขวิดเลยค่ะ เบอร์ 12 ขวิดเลยค่ะ โอ้ โอ้ เบอร์ 1 นอนเข้าแล้วค่ะ นอนเข้าแล้วค่ะ โอ้ เจ๊โจ้เลยเด้อ อ่ะ โอ้ ចូលមកហើយណ ពេញរូបពេញអង្គណា ไหวไหมคะ ประยุทธ์ ไหวไหมคะ งวดนี้ได้เลขอะไรคะ บอกก่อนเร็ว เอาเร็ว อะไรน่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ชัดๆ ชัดๆ โอ้ ประยุทธ์บอก 4 อะไรนะ 4 อะไรนะ เอาไปเก็บเอาเองเด้อ อ่ะ เบอร์ 12 ได้เลขอะไรคะ เบอร์ 12 ได้เลขอะไรคะ ได้เลขอะไรคะ สองตัว สองตัว กรรมการได้หรือยังคะ คนไหนคะ ได้หรือยังคะ จะได้ให้หยุดค่ะ ตาล็อกสรอล็อกเร่เติวตาเนี่ย โอเค ปรบมือให้กับห้าสาวงาม